สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อร่อยมาก Channel นะครับ วันนี้เราจะทำเมนูหมูทอดกะปินะครับ หมูที่เราใช้วันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นนะครับ ขนาดนี้เนาะสามชั้นนะครับ แล้วก็ มี น้ำปลานะครับ แล้วก็กะปินะครับกะปิเนี่ยเราใช้กะปิที่เค็มน้อยๆหรือว่าไม่เค็มนะครับ เป็นกะปิที่ใช้ทำน้ำพริกนะครับ แล้วก็แป้งโกกิเนาะหรือว่าแป้งชุบทอด น้ำเย็นจัดเนาะ น้ำเย็นจัดก็ ใช้เนี่ยนะครับ ก็ไม่มีน้ำในตู้เย็นเนาะก็ใช้ น้ำแข็งใส่ไปในน้ำแก้วน้ำนะครับ เอาโอเค เดี๋ยวเรามาหั่นหมูกันเนาะเราก็ใช้วัตถุดิบแค่นี้แหละที่เหลือก็จะเป็นน้ำมันที่ใช้สำหรับทอดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาหั่นหมูนะครับ หมูนี่เราหั่นเป็นชิ้นบางๆเนาะ นะครับ หมูสวยมากนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นบางๆเลย ครับ หั่นเป็นชิ้น ประมาณนี้เนาะ นะครับ หั่นให้หมดนี่เลยนะ เอาล่ะนะครับ อันนี้หั่นหมูเสร็จแล้วเนาะ ได้ยินเสียงฝนตกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย เราใส่กะปิ ไปเลย1ช้อนโต๊ะนะครับกะปิ1ช้อนโต๊ะ อย่าลืมนะครับว่ากะปิเนี่ยต้องใช้แบบไม่เค็มนะ ก็ สักประมาณนี้นะครับกะปิ เนาะใส่ลงไป แล้วก็ น้ำปลา เราใช้1ช้อนชานะครับ ก็กะเอา1ช้อนชาเนาะก็สักประมาณนี้เนาะ นะครับ1ช้อนชาใส่ลงไป น้ำปลาเนี่ยต้องเป็นน้ำปลาอย่างดีนะครับมันถึงจะหอมแล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปเนาะ ก็ คลุกๆนะครับ ใช้มือนี่แหละคลุกไปเลย สัก 2-3 นาทีเนาะคลุกไป ให้เนื้อหมูกับ กะปิของเราแล้วก็น้ำปลาของเราเข้ากันเนาะ ใช้มือคลุกไปเลย หอมกะปิมากๆนะครับตอนนี้ นี่นะครับก็ กะปิ ก็จะเคลือบหมูเลยนะ เห็นไหม นะครับก็คลุกเคล้าต่อไป ให้เข้าเนื้อเลยนะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่แป้งลงไปนะ เราใช้แป้งโกกิสัก2ช้อนโต๊ะ นะครับ ตักใส่ลงไปเลยนะครับ น้ำเย็น2ช้อนโต๊ะ 1 2คลุกเคล้าเลย เสร็จแล้วเนาะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาตั้งน้ำมันสำหรับทอดเลยนะครับ โอเคครับเรามาทอดกันเลยเนาะเราตั้งไฟ ตั้งกระทะนะครับ ให้ร้อนนะ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่เยอะหน่อยเนาะเราใช้ทอดนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะเราใส่หมูไปเลยนะ ก็ คีบใส่ลงไปนะ ใส่ไปทีละชิ้นนะครับเดี๋ยว ถ้าใส่ไปเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะติดเป็นก้อนเนาะ ไฟกลางๆอ่อนๆเนาะ ไฟกลางนะครับ ให้หมูของเราสุกแล้วก็เหลืองเนาะแล้วเดี๋ยว หลังจากนั้นเราก็จะเร่งไฟแรงแล้วก็จะเอาขึ้นนะครับเป็นการไล่น้ำมันในหมูเนาะ จะทำให้หมูไม่อมน้ำมันนะครับเวลาทอดก็ก่อนที่จะเอาขึ้นก็เร่งไฟแรงเลยนะ อ๋อเมื่อกี้ได้ใบมะกรูดมา นิดหน่อยนะครับก็ฉีกใส่ลงไปด้วยเลยจะได้หอมๆเนาะ ใส่ลงไปด้วย นี่ โอเคประมาณนี้ แล้วก็เร่งไฟแรงนะครับ โอ้สีสวยมาก ก็เอาขึ้นเลยนะครับ นี่ ครับเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเหลืออีกชุดหนึ่งเนาะเมื่อกี้เรายังทอดไม่หมด ก็ทอดให้หมดเลยนะ ก็เปลี่ยนเป็นไฟกลางๆเหมือนเดิม ก็ใส่หมูลงไปนะครับ โอเคหมูจะสุกแล้วเนาะเราเร่งไฟเลย ง่ายๆเนาะเมนูนี้ แป๊บเดียวได้กินละ โอเคเราตักขึ้นเลย เสร็จแล้วนะหมูสามชั้นทอดกะปิเนาะ ก็เมนูนี้ก็ทำง่ายๆเลย หน้าตาก็น่าทานนะเดี๋ยวชิมให้ดูสักชิ้นหนึ่งเนาะ เอาเป็นชิ้นนี้แล้วกันนะ อร่อย หอมกะปิแล้วก็ ไม่ได้เค็ม นะไม่ได้เค็ม ก็แนะนำเลยว่ากะปิเนี่ยต้องใช้กะปิที่ใช้ทำน้ำพริกนะครับ ก็เป็นกะปิที่มีความเค็มน้อยนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนเนาะ เราเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะทำอะไรเนาะสวัสดีครับ